สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ก็น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา โดยเฉพาะประเด็นเขตแดนทั้งทางบกทางทะเล ที่เป็นเรื่องกันมายาวนาน
ครับผม วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเป็นการวิเคราะห์นะครับว่าถ้าหากประเทศไทยตัดสินใจยกเลิก MOU สำคัญ 2 ฉบับเนี่ยจะมีผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
MOU 2ฉบับที่ว่านี่คือ
ก็คือ MOU ปี 2543 หรือที่เราเรียก MOU 43 นะครับ อันนี้เกี่ยวกับเขตแดนทางบก แล้วก็ MOU ปี 2544 หรือ MOU 44 อันนี้เป็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ OCA
ค่ะ เป้าหมายการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจว่าทำไมถึงมีมุมมองว่าการยกเลิกข้อตกลงเหล่านี้อาจจะเป็นผลดีกับไทยมากกว่า ทั้งเรื่องอธิปไตยอำนาจต่อรอง แล้วก็เรื่องใหญ่เลยคือทรัพยากรพลังงาน ที่เขาว่ากันว่ามูลค่ามหาศาล
ใช่ครับ ประเด็นพลังงานนี่สำคัญมาก
งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องบนบกก่อนเลยไหมคะ MOU 43 เนี่ย ข้อตกลงเดิมเหมือนตั้งใจจะวางกรอบเรื่องสำรวจปักปันเขตแดน
ครับ โดยเฉพาะมาตรา 5 ที่บอกว่าห้ามไปเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศที่จะกระทบที่เรียกว่าสันปันน้ำอะครับ
แต่ข้อมูลที่เราได้มานี่เหมือนจะชี้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นตลอด
ถูกต้องครับ คือมีรายงานว่ามีการละเมิดข้อตกลงจากทางกัมพูชาอยู่เรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการขยายชุมชนเข้ามาใกล้เส้นเขตแดน การสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างต่าง
มีทำเกษตร หรือแม้แต่เคลื่อนกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยเองก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของเราด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ครับผมตามข้อมูลคือเป็นแบบนั้น แล้วก็ไทยเราเองก็ได้ประท้วงไปเยอะมากนะครับ ข้อมูลระบุว่าน่าจะมากกว่า 400 ครั้งแล้ว
โอ้โห 400 ครั้ง
ครับ แต่ว่าการแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ยมันกลับมีน้อยมาก ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามนะครับว่าตกลง MOU นี้มันช่วยปกป้องอธิปไตยเราได้จริงหรือเปล่า
ถ้าข้อตกลงมันเหมือนถูกละเมิดซ้ำๆแบบนี้ แล้วการประท้วงก็ดูจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ การยกเลิกนี่ ข้อมูลมองว่าจะส่งผลยังไงคะ
ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนกว่าเดิม แรงกว่าเดิมนะครับ การยกเลิกเนี่ยอาจจะเปิดทางให้ไทยเรากลับมาใช้สิทธิ์ควบคุม พื้นที่ชายแดนตามแนวทางของเราได้เต็มที่มากขึ้น
เหมือนกับว่าเพิ่มอำนาจต่อรองในการคุยกันครั้งใหม่
ใช่ครับ หรือถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็อาจจะพิจารณาแนวทางอื่น ๆ เช่นกระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศไปเลย เพื่อยืนยันสิทธิ์ของเรา
เข้าใจค่ะ นั่นคือเรื่องบนบก ทีนี้มาดูเรื่องทางทะเลกันบ้าง ข้อมูลตรงนี้เหมือนจะยิ่งซับซ้อนแล้วก็เดิมพันสูงมาก MOU 44 กับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือ OCA ที่ว่ากันว่ากว้างใหญ่มาก
ครับ ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตร เป้าหมายหลักๆของ MOU 44 ก็มี 2 ส่วนคือ 1. กำหนดเขตแดนทางทะเลส่วนบน 2 คือพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมร่วมกันในพื้นที่ส่วนล่าง
แต่เหมือนมันมีเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ครับ เงื่อนไขที่เรียกว่า indivisible package หรือแปลง่ายๆก็คือเงื่อนไขผูกพันที่บอกว่า ต้องเจรจาสองเรื่องนี้คือเขตแดนส่วนบน กับการพัฒนาร่วมส่วนล่างเนี่ยไปพร้อมๆกัน แยกกันไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ ต้องทำคู่กันไป
ครับ ซึ่งจุดเนี้ยเองที่มีข้อโต้แย้งทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการอ้างสิทธิ์เส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาตั้งแต่ปี 2515 โน่นเลย
มันมีประเด็นยังไงคะการอ้างสิทธินั้น
คือข้อมูลชี้ว่าการลากเส้นฐานของกัมพูชาตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับหลักกฎหมายทะเลระหว่างประเทศ ตามอนุสัญญาเจนีวา 158 เท่าไหร่
ไม่สอดคล้องยังไงคะ
หลักๆ คือมีการใช้จุดอ้างอิงที่ไม่ค่อยเหมาะสม อย่างเช่น ใช้หินโสโครก ซึ่งเป็นหินที่โผล่พ้นน้ำแค่บางเวลา แล้วก็อยู่ไกลฝั่งมาก มาเป็นจุดลากเส้น แทนที่จะใช้แผ่นดินหรือเกาะตามหลักสากล
อือหือ
แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงเกาะต่างๆของไทย ซึ่งตามหลักแล้วควรจะมีอิทธิพลในการกำหนดเส้นเขตแดนด้วย การใช้จุดแบบนี้มันกระทบเยอะครับ ทำให้พื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์เนี่ยมันกินเข้ามาในฝั่งที่ไทยควรจะได้ตามหลักกฎหมาย
แล้วพอมาเจอเงื่อนไข indivisible package ที่ต้องคุยสองเรื่องพร้อมกัน มันยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ยังไงคะ
มันก็กลายเป็นว่าไทยเราต้องเอาเรื่องเขตแดนส่วนบน ที่ข้อมูลบอกว่าเราอาจจะมีข้อได้เปรียบทางกฎหมายอยู่เนี่ยนะ มาผูกติดกับการเจรจาเรื่องพัฒนาร่วมในพื้นที่ส่วนล่าง ที่มีทรัพยากรเยอะ
โดยที่ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องเส้นเขตแดนส่วนบนให้ถูกต้องก่อน
ๆ ใช่ครับ ไม่มีการปรับแก้เส้นเขตแดนที่อาจจะไม่ถูกหลักกฎหมายนั่นก่อนเลย มันเลยถูกมองว่าเป็นการที่เราเหมือนจะยอมเปลี่ยนจุดยืนเดิมของตัวเองไปหรือเปล่า แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียเปรียบในการเจรจา คือเหมือนกับว่ากัมพูชาเขาใช้พื้นที่ส่วนบนเป็น คล้ายๆตัวประกัน เพื่อต่อรองผลประโยชน์ในพื้นที่ส่วนล่างที่เราสนใจเรื่องทรัพยากรนะครับ
พูดถึงทรัพยากร ข้อมูลที่เราดูมานี่ประเมินตัวเลขไว้มหาศาลจริง ๆ นะคะ
ครับผม ตัวเลขประเมินนี้สูงมาก ก๊าซธรรมชาติอาจจะถึง 11 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต น้ำมันดิบอีกราวๆ 300ถึง500 ล้านบาร์เรล
มูลค่ารวมนี้อาจจะแตะ 3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญคือข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่มันอยู่ใกล้ฝั่งไทยมากกว่าด้วย
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย และยิ่งมองว่าตอนนี้ไทยเรากำลังต้องการความมั่นคงทางพลังงาน ต้องการแหล่งพลังงานเพิ่มขึ้น ตัวเลขนี้ยิ่งมีความหมายมาก
ค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมประเด็นนี้ถึงอ่อนไหวมาก
ถูกต้องครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้การยกเลิก MOU 44 ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาในข้อมูลชุดนี้แหละครับ คือถ้าเรายกเลิกเนี่ย มันอาจจะเปิดโอกาสให้ไทยกลับไปยืนยันสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศได้เต็มที่มากขึ้น
เหมือนกับว่าไปตั้งหลักกันใหม่ ปรับสมดุลอำนาจต่อรอง
ครับผม แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ส่วนแบ่ง หรือมีอำนาจควบคุมทรัพยากรในพื้นที่ OCA ได้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญมากต่อความมั่นคงทางพลังงาน และก็เศรษฐกิจประเทศเราในระยะยาว
นอกจากเรื่องผลประโยชน์โดยตรงแล้ว ยังมีเรื่องแรงกดดันภายในประเทศด้วยใช่ไหมคะ ที่มีบางกลุ่มคัดค้าน MOU นี้มาตลอด
ใช่ครับ ก็มีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาชน จากกลุ่มการเมืองบางส่วน ที่เขาก็คัดค้านไม่เห็นด้วยกับ MOU ฉบับนี้มานานแล้วเหมือนกัน การยกเลิกก็อาจจะถือเป็นการตอบสนองต่อข้อกังวลเหล่านั้นด้วย
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้ ก็พอจะเห็นภาพว่าการพิจารณายกเลิก MOU ทั้งสองฉบับเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ข้อมูลชี้ว่านำมาซึ่งผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ให้ไทยได้หลายด้านเลย
ครับ ทั้งเรื่องการยืนยันอธิปไตยให้มันชัดเจน การเพิ่มอำนาจต่อรอง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ โอกาสในการเข้าถึงแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ในอ่าวไทย
แต่แน่นอนว่าการตัดสินใจเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันก็คงต้องพิจารณาผลกระทบรอบด้านมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องกฎหมายการทูตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
แน่นอนครับ ต้องชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบที่สุด แต่ข้อมูลชุดนี้มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันว่า แนวทางปัจจุบันที่เราดำเนินอยู่ภายใต้ MOU ทั้งสองฉบับเนี่ย มันยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการรักษาผลประโยชน์ของชาติอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่ามันกำลังกลายเป็นข้อจำกัดหรือสร้างความเสียเปรียบให้เราโดยไม่รู้ตัว
และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้าย ที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าข้อมูลมันชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องหรือความเสียเปรียบที่อาจจะเกิดขึ้นจาก MOU เหล่านี้จริง ๆ อะไรคือปัจจัยที่แท้จริงที่ทำให้เรายังคงยึดแนวทางเดิมนี้อยู่ มันมีเหตุผลอื่นที่ซับซ้อนกว่านี้ หรืออาจจะมีกลุ่มผลประโยชน์ใด ที่เรายังมองไม่เห็นที่กำลังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญระดับชาตินี้อยู่หรือเปล่าคะ
มีปัญหาเรื่องกฎหมาย นึกถึงสำนักงานกฎหมาย ทนายความนิธิพลนะครับ